มาต่อกันที่ อี พี ที่สิบหก หลังจากที่พ่อหนุ่มสุดเนียบเขียนจดหมายชวนสาวหน้าหวานไปออกเดท ทีแรกสาวหน้าหวานของเราก็ดูเหมือนจะไม่อยากไปเท่าไหร่ แต่พอหันมาดูอีกทีก็ถึงที่นัดเรียบร้อย พ่อหนุ่มสุดเนียบนัดเธอมาที่ห้องห้องหนึ่ง ข้างในเต็มไปด้วยแสงเทียนและของตกแต่งที่แสนจะโรแมนติก นางเอกไม่รอช้ารีบเข้าไปดับเทียนอย่างไว พระเอกรีบวิ่งสุดชีวิตมาห้ามเธอ นี่ฉันอุตส่าห์สร้างบรรยากาศให้มันดูโรแมนติกนะเนี่ย เธอจะดับทำไม สาวหน้าหวานก็บอกว่าเดี๋ยวไฟจะไหม้ห้องเอา วินาทีนี้พระเอกของเราก็ no สน no care เขายื่นกล่องของขวัญกล่องหนึ่งให้สาวหน้าหวาน พอสาวหน้าหวานเปิดดูก็เห็นว่าข้างในเป็นแหวนวงหนึ่ง พระเอกบอกเธอว่าแหวนวงนี้ฉันตั้งใจจะให้เธอตั้งแต่เก้าปีที่แล้ว แต่ไม่มีโอกาสได้ให้ ถึงแม้ว่าแหวนวงนี้จะไม่ได้มีอะไรพิเศษ แต่มันเก็บความรักของเธอมาตลอดเก้าปี พระเอกนิ่งไปสักพักก่อนจะพูดต่อว่า ซูจองเรามาคบกันเถอะ สาวหน้าหวานของเราก็ตอบตกลง พอหนุ่มสุดเนียบก็ค่อยๆสวมแหวนให้เธอ แต่ว่าบุญบาป แหวนวงนั้นสวมให้ตายยังไงก็สวมไม่ได้ พระเอกแซวสาวหน้าหวานว่าอ้วนขึ้นปะเนี่ย นี่นิ้วมือหรือไส้กรอก นางเอกรีบเอาแหวนเจ้ากรรมมาใส่นิ้วก้อยอย่างไว ขอบคุณนะบ็อกซู ฉันจะไม่ปล่อยหัวใจของนายไปอีกแล้ว จากนั้นทั้งคู่ก็ไปออกเดทเหมือนคู่รักทั่วๆไป แต่เคราะห์ซ้ำกรรมซ้อน เดินไปยังไม่ทันถึงไหน พวกเขาก็เจอกับน้องบาร์บี้และโดยอน สาวหน้าหวานรีบดึงตัวพระเอกมาบังไว้ วินาทีที่ใบหน้าของเธอสัมผัสกับพ่อหนุ่มสุดเนียบ หัวใจของเขาก็แทบจะหยุดเต้น สาวหน้าหวานบอกพระเอกว่าต่อไปถ้าจะออกมาข้างนอกด้วยกัน อย่าใส่ชุดนักเรียนมาอีก พระเอกก็ตอบตกลง ในขณะที่พวกเขากำลังใช้เวลาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ใครบางคนก็แอบถ่ายรูปพวกเขาไว้ เช้าวันใหม่ของการสอบกลางภาค วันนี้เจ๊จองของเราได้มาเป็นกรรมการคุมสอบนักเรียนห้อง วี ไอ พี เพราะก่อนหน้านี้เธอขอแม่แชมินไว้ว่าจะมาคุมห้องนี้เอง ในระหว่างที่ครูพี่อ้วนกำลังจะแจกข้อสอบ เจ๊จองก็เดินมาถามว่าอินโฮอยู่ไหน ครูพี่อ้วนบอกว่าอินโฮเรียนอยู่ห้อง monster ไม่ใช่ห้องนี้พอเจ๊จองได้ยินแบบนั้น เธอก็รีบไปที่ห้อง monster ทันที ทีแรกเธอยังแอบหวังอยู่ลึกๆว่าลูกชายจะไม่โกหกเธอ แต่พอเห็นอินโฮนั่งอยู่ในห้อง monster แล้ว สิ่งที่เคยวาดฝันไว้ก็พังทลายลง เจ๊จองเดินเข้าไปหาอินโฮ พร้อมกับต่อว่าเขาด้วยความโมโห ไหนแกบอกว่าเรียนอยู่ห้อง วี ไอ พี ไง ทำไมแกถึงหลอกแม่แบบนี้ อินโฮทนไม่ไหวเลยวิ่งหนีออกไป พระเอกรีบเข้ามาห้ามเจ๊จอง และลากเธอไปสงบสติอารมณ์ข้างนอกเจ๊จองถามพระเอกว่าทำไมถึงไม่บอกเธอเรื่องอินโฮ จริงๆแล้วที่พระเอกไม่ยอมบอกเจ๊แก เพราะกลัวว่าเจ๊จะผิดหวังในตัวอินโฮ เขารู้ว่าพี่สาวคาดหวังในตัวลูกชายขนาดไหนเลยเลือกที่จะปกปิดไว้ทางด้านของเด็กๆแก๊งมอนสเตอร์พอรู้ว่าอินโฮเป็นหลานของพระเอกพวกเขาก็พากันเลิ่กลั่กพวกเราก็สร้างวีรกรรมกับอินโฮไว้เยอะอยู่นะรุ่นพี่อาวุโสจะคิดบัญชีกับเราไหมเนี่ยตัดมาที่เจ๊จองเธอกลับมาที่บ้านและวิ่งเข้าไปกอดเกียรติบัตรของลูกด้วยความเสียใจแม่ได้ยินเสียงดังโวยวายเลยรีบเข้ามาดูทันทีที่แม่เห็นเจ๊จองร้องไห้แม่ก็เข้ามากอดเจ๊โดยไม่ถามอะไรทางด้านของนางเอกเธอบ่นพ่อหนุ่มสุดเนียบว่าในฐานะที่นายเป็นผู้ใหญ่เมื่อรู้ว่าหลานโกหกทำไมถึงไม่เตือนแต่เลือกที่จะช่วยหลานปกปิดพระเอกอธิบายเหตุผลไปว่าสำหรับพี่สาวฉันแล้วอินโฮคือโลกทั้งใบของเธอจริงๆฉันก็ไม่โอเคหรอกที่อินโฮทำแบบนี้แต่พอมองย้อนกลับไปฉันเคยทำให้ครอบครัวเสียใจมาแล้วฉันเลยไม่อยากให้พี่ต้องเสียใจซ้ำสองสาวหน้าหวานเตือนพระเอกถึงแม้จะไม่รู้ตอนนี้แต่วันใดวันหนึ่งก็ต้องรู้อยู่ดีอินโฮคงโกหกมาหลายปีแล้วสินะถึงได้เป็นแบบนี้ในระหว่างที่ทั้งคู่คุยกันเฮียยอนก็โทรมาบอกพระเอกว่าอินโฮอยู่ที่ทำงานของพวกเขาพระเอกได้ยินแบบนั้นก็รีบไปที่นั่นทันทีพอไปถึงเขาก็บอกให้อินโฮกลับบ้านแต่พูดให้ตายยังไงอินโฮก็ไม่ยอมกลับน้าไม่ได้ยินเหรอแม่บอกให้ผมไปตายเพราะฉะนั้นผมจะตายอยู่ที่นี่แหละนางเอกตบกระบาลอินโฮไปป๊าบหนึ่งครูบอกให้นายกลับบ้านไม่ได้ยินหรือไงแค่นั้นแหละอินโฮก็รีบลุกอย่างไวทุกคนต่างพากันยืนอึ้งไปชั่วขณะคุณพระเธอมันแน่จริงๆพออินโฮกลับมาถึงบ้านแม่ก็เดินเข้ามาตีเขานางเอกดึงมือเธอไว้และบอกว่าคุณควรฟังเหตุผลของเขาก่อนการโกหกไม่ใช่เจตนาที่ไม่ดีเสมอไปเจ๊จองหันไปถามอินโฮว่าทำไมเขาถึงโกหกแบบนี้อินโฮสารภาพว่าเขาพยายามทำเต็มที่แล้วทั้งอ่านหนังสือและทำข้อสอบแต่ผลการเรียนก็ยังไม่ดีขึ้นจนวันหนึ่งเขาเห็นเพื่อนๆแอบทำใบผลการเรียนปลอมขึ้นมาโดยความที่อยากให้แม่ภาคภูมิใจในตัวเองบ้างเลยทำตามเพื่อนๆพอเอาผลคะแนนเหล่านั้นมาให้แม่ดูแม่ก็ร้องออกมาด้วยความดีใจตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเขาเลยทำมาเรื่อยๆที่ผมทำลงไปทั้งหมดเพราะอยากเห็นแม่มีความสุขถึงแม้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันจะเป็นเพียงแค่การโกหกพูดจบอินโฮก็ร้องไห้ขึ้นห้องไปเช้าวันใหม่ที่สดใสในขณะที่อินโฮกำลังจะไปโรงเรียนแม่ก็ยื่นยาบำรุงให้เขาอินโฮบอกกับแม่ว่าต่อไปนี้เขาไม่ต้องกินมันอีกแล้วแม่ก็บอกว่ากินกินไปเถอะเพราะเขาต้องเตรียมแรงไว้รับคำด่าจากครูและคำนินทาของเพื่อนๆในห้องอินโฮรับยาบำรุงมากินอย่างกล้าๆกลัวๆแม่บอกเขาว่าลูกคือโลกทั้งใบของแม่ถึงใครจะพูดยังไงก็ช่างหัวมันเราต้องเชิดเข้าไว้ลูกอย่าไปกลัวหลังจากที่แม่ลูกคู่นี้เคลียร์ปัญหากันแล้วต่อไปก็เหลือแค่เคลียร์ปัญหากับเพื่อนๆและคุณครูที่โรงเรียน ไหนๆทุกคนก็รู้แล้วว่าพระเอกกับอินโฮเป็นน้าหลานกัน ทั้งคู่เลยมาโรงเรียนพร้อมกันซะเลย พอมาถึงห้องเรียน อินโฮก็ทำใจไว้แล้วว่ายังไงเพื่อนๆก็ต้องนินทาเขาแน่ๆ แต่มันกลับไม่ใช่อย่างนั้น คำแรกที่เพื่อนๆถามเขาคือ นายไม่เป็นอะไรใช่ไหม แม่นายหมัดหนักเกือบตายนะนั่น เพื่อนอีกคนถามอินโฮว่าแม่เขาเป็นนักกีฬาใช่ไหม อินโฮก็บอกว่าใช่ แม่ฉันเป็นนักเซปักตะกร้อระดับอาเซียน เพื่อนๆได้ยินแบบนั้นต่างก็พากันชื่นชม ตัดมาที่เซโฮ เขาพานางเอกมาที่ร้านอาหาร และสารภาพอะไรบางอย่างกับเธอ จำได้ไหมเมื่อเก้าปีก่อน ที่เธอถามฉันว่าทำไมถึงเอาแต่มองหน้าเธอ นั่นก็เพราะฉันรู้สึกว่าเธอโดดเดี่ยว กำแพงที่เธอสร้างไว้มันสูงมาก ฉันเลยอยากเป็นคนที่เข้าไปทลายกำแพงนั่น นางเอกสวนกลับไปว่า ฉันไม่ได้โดดเดี่ยวหรอก นายต่างหากเซโฮ ฉันขอโทษ แต่ฉันรับความรู้สึกเหล่านั้นไว้ไม่ได้จริงๆ ฉันไม่สามารถเป็นคนทำให้นายหายโดดเดี่ยวได้ เซโฮถามกลับไปว่าพระเอกมีอะไรดีนักหนา แล้วเธอจะต้องเสียใจที่เลือกแบบนี้ นางเอกต่อว่าเซโฮด้วยความโมโห อย่ามายุ่งกับบกซูเด็ดขาด เป็นเพราะเราสองคนเขาถึงมีชีวิตแบบนี้ เซโฮยิ้มและตอบกลับไป ถ้าฉันไม่ทำแบบนี้ ฉันก็กลายเป็นคนนอกสายตาเธอน่ะสิ ซึ่งฉันไม่ต้องการแบบนั้น ก่อนออกไปเซโฮพูดทิ้งท้ายไว้อีกว่า ถ้าเธอเปลี่ยนใจก็บอกฉันได้นะ ฉันรอเธออยู่เสมอ หลังจากที่พ่อหนุ่มแสนดีถูกสาวหน้าหวานปฏิเสธ เขาก็เมากลับบ้านมาอย่างหมดสภาพ แม่ถามเซโฮว่าผู้หญิงแบบนางเอกเนี่ยเหรอที่เขาต้องการ เซโฮเตือนแม่ว่าอย่ามายุ่งกับสาวหน้าหวาน ผมไม่ได้ต้องการให้แม่ช่วย ถ้าผมไม่ได้ครอบครองเธอ ผมจะทำลายเธอด้วยตัวผมเอง พอแม่ได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มออกมา ดีมาก ถ้างั้นแกอย่าทำพลาดอีกล่ะ หลังจากสิ้นสุดบทสนทนา เซโฮก็โทรไปบอกให้เลขายุนลงมือทำอะไรบางอย่าง เช้าวันต่อมา ในระหว่างที่นางเอกเดินมาที่ห้องพักครู เธอก็เหลือบไปเห็นเจ้าหน้าที่โฮ ครูใหญ่คิมบอกกับทุกคนว่า เจ้าหน้าที่โฮจะกลับมาทำงานในตำแหน่งเดิม นั่นก็คือเจ้าหน้าที่ธุรการ ครูทุกคนรู้ดีว่าวีรกรรมของเขาหนักหนาขนาดไหน ครูพักไปหาเซโฮที่ห้อง และต่อว่าเขาด้วยความโมโห นายทำแบบนี้ได้ยังไง ถึงแม้ที่นี่จะเป็นโรงเรียนเอกชน แต่เราก็มีกฎเกณฑ์ นายจ้างคนที่เคยทุจริตกลับมาได้ยังไง เซโฮสวนกลับไปว่า การจ้างเจ้าหน้าที่โฮกลับมา เป็นอำนาจมาจากมูลนิธิโรงเรียนโดยตรง ส่วนความคิดเห็นของครูธรรมดาอย่างคุณ ไม่มีความสำคัญอะไรเลย ครูพักพูดทิ้งท้ายไว้ว่า เมื่อไรก็ตามที่นายรู้สึกว่ากำลังมองผิด ขอให้นายลองมองย้อนกลับไปอีกรอบ ตัดมาที่ห้องพักครู คณะครูต่างพูดเป็นเสียงเดียวกัน ว่าไม่ควรเอาเจ้าหน้าที่โฮกลับเข้ามาทำงานอีก ครูพี่แว่นพูดเสริมว่า ไอ้หมอนั่นเคยหลอกเอาเงินคนอื่น โดยการอ้างว่าจะช่วยให้ได้เป็นครูบรรจุ นางเอกได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกไม่สบายใจ เธอลากคอเจ้าหน้าที่โฮมาที่เงียบๆ และถามเขาว่ากลับมาที่นี่อีกทำไม คนเลวๆอย่างแกไม่ควรจะอยู่ในโรงเรียนนี้ เจ้าหน้าที่โฮสวนกลับไปว่า อย่ามั่นใจในตัวเองนักเลย ถ้าผมบอกความจริงกับทุกคน คุณก็ถูกไล่ออกเหมือนกัน แต่ถ้าไม่อยากให้ผมพูด ก็ญาติดีกันซะ พูดจบก็เดินตัวปลิวออกไป พอเดินไปได้ครึ่งทางก็เจอกับพระเอกของเราอีก พระเอกถามเขาอย่างใจเย็นว่ามาทำอะไรที่นี่ เจ้าหน้าที่โฮก็บอกว่าเขามาทำงาน ผมได้ตำแหน่งคืนกลับมาแล้ว พระเอกรู้ได้ในทันทีว่าเซโฮเป็นคนพาเขากลับมาทำไมเซโฮถึงพาแกกลับมา เจ้าหน้าที่โฮก็ปั่นประสาทว่า สงสัยผมจะทำงานดี เขาเลยให้โอกาสอีกครั้ง พระเอกเตือนเขาว่านี่อาจจะไม่ใช่โอกาสก็ได้ ระวังจะโดนดึงลงเหวไม่รู้ตัวนะ พูดจบเขาก็เดินไปหาเซโฮที่ห้อง พระเอกถามอดีตเพื่อนรักว่าเอาเจ้าหน้าที่โฮกลับมาทำไม นายไม่รู้เหรอว่าเขาทำอะไรซูจอง เซโฮก็บอกว่ารู้ เขาถึงได้เรียกเจ้าหน้าที่โฮกลับมา คนอย่างนายมีสิทธิ์เป็นห่วงซูจองด้วยเหรอบกซู นายมันตัวอันตรายชัดๆ พระเอกก็งงว่าเขาพูดเรื่องอะไร เซโฮก็บอกว่าเป็นนักเรียนแล้วใส่ชุดนักเรียนไปเดทกับครูประจำชั้นของตัวเอง ถ้าเหล่าผู้ปกครองรู้จะเป็นยังไงนะ ถึงขั้นนี้แล้วนายยังอยากจะคบกับซูจองอยู่อีกเหรอ พระเอกก็บอกว่าใช่ ฉันจะคบกับเธอต่อ ไม่ว่านายจะทำอะไร ฉันจะไม่มีวันเลิกกับเธอ เซโฮได้ยินแบบนั้นก็หัวร้อน บกซู ถ้านายยังดันทุรัง ซูจองอาจจะเสียตำแหน่งครูบรรจุไปได้ พระเอกก็ท้าอดีตเพื่อนรัก ก็เอาสิ ฉันรู้ว่าทำไมนายถึงดึงฉันกลับมาเรียน นายกับเหล่าผู้ปกครองหัวสูงพวกนั้น พยายามปั่นหัวฉันกับซูจองมาโดยตลอด ถ้าฉันลาออก นายก็ทำอะไรฉันไม่ได้ เซโฮชมพระเอกว่าฉลาดขึ้นเยอะเลยนะ พระเอกนิ่งไปสักพักก่อนจะถาม ฉันไปทำอะไรให้นาย เมื่อก่อนนายไม่เคยเป็นแบบนี้ เซโฮพูดเสียงสั่นว่า นายไม่มีวันรู้หรอกว่าชีวิตฉันน่าสมเพชขนาดไหน แต่ที่แน่ๆ นายกับซูจองจะไม่มีวันใช้ชีวิตคู่ได้อย่างมีความสุข ก็จบไปแล้วสำหรับ อี พี ที่ สิบหก ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำใน อี พี ต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ